สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับวันนี้เดินทางไปที่ไปที่
โขงเจียมครับ
บอแมน
เอาตัวเคยบอกว่าโขงเจียมแหม่ไอ้ก็บอกน้ำตัวเลย
บอแมนบอแมน
ไปใส่เอา
ไป วัด หลวงพ่อองค์ตื้อครับ วัดหลวง
องค์ตื้อองค์ตื้อ
วัด วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ
องค์ตื้อ
องค์ตื้อ นั่นแหละครับ
วัดปากแซง
วัดบ้านปากแซงครับพี่น้องครับ วัดบางปากแซงมื้อนี้ซานเล้าบันเทิงศิลป์เต็มวงครับ มื้อนี้คืนที่ว่าใดอันเพิ่นมีงานนมัสการ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนี่คืนที่ว่าใดละไอ้
เส้นที่ สามครับ
คืนที่สามมาติ
ครับ
ก่อนหน้านั้นนี่ผู้ใดผู้ใดมันเล่น
เอาปีกายนะบอกเรื่องเอาเฉพาะปีนี้
เอาเอาเอาเฉพาะปีนี้กับพ่อไอ้
ปีนี้ปีนี้ครับ
แม่น
ปีนี้ก็สิมี อ่าบอยอุบลครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ไม่อุบลมันงัว
โอ้ตีอันบอยศิริชัยครับบอยศิริชัย
อ๋อขึ้นแรกเหรอครับ
แม่นครับบอยศิริชัยขึ้นแรก
อืม
ครับ บอยสิริชัย
แล้วก็ แล้วก็
ลากามี
แล้วก็
ลากามี เมื่อคืนนี่เป็น อ่าหมอลำเสียงวิหก
นกพลสกรแม่นบ่ครับ
เนี่ยนกพรพนา โอ้นกพงศกรครับ
คืนนี้ครับผม ซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับเต็มวงเต็มโชว์ครับผม อ่าพี่น้องอยู่ไกลมาให้กำลังใจกันเด้อครับผมผมลงคลิปนี้ก่อนก่อนทำการแสดง น่าจะลงก่อนอยู่ครับคันมีโอกาสผมว่าอยากเข้าไปนมัสการ อ่าพระเจ้าใหญ่องค์ตืออยู่ครับผมเพราะว่า
พูดแล้วเละเลย
กำลังมาเทื่อแรกในชีวิตเลยนี่
โอ้
เทื่อแรกในชีวิตที่แม่
ธรรมดาละ
เป็นหยัง
ว่าเราจะเคยมาหรอกไอ้มาหลายเทียนแล้ว
แม่นไอ้กันใหญ่อะเนาะ
เออแม่นเถาใหญ่เลยยังเล็กหน่อย โอ้ใจยุ่งที่ว่าไอ้เถา
บ่บ่ได้มาบ่ได้มา
บ่กล้าบอก ใจก็มาใหญ่
มานำพี่จงรักชินจังครับ แล้ว มานำไอ้จงรักครับผมมื้อนี้ขอความอนุเคราะห์เพิ่นนะครับเพิ่นสงสารเมตตา
แม่นครับ เป็นรถเป็นรถเรืออาทอนครับ
เออเป็นรถเอื้ออาทรครับผม
เต้นก็เป็นเต้นเรืออาทอนนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมไอ้แล้วมาอัน ให้เวลาทางกันครับเวลาทางกันเยอะๆสูครับผมผมก็อยู่ราชีสไลเรียนมาคำเกินแก้วมาจะได้คำแก้ว
เอาไม่ได้ขี่รถมาบ่
ก็ขี่รถมากครับไอ้
เอาหันมาแลนมาสนอกก็เลยว่า
หมายถึงว่า
เออก็ขี่รถมา
ขี่รถมากครับขอโทษพี่น้องหลายๆครับผมขี่รถมาก
เออแม่นเออเออเว้า จากว่าแลนมาว่าคือจะว่าคือแลนไกลเดี๋ยวหมอนี่อะไรคิดว่า
ก็ออกกำลังกาย ธรรมดาล่ะ โอ้ย เอาครับผมพี่น้องตอนนี้ห้องหอดทอดใส่ได้
พอดีละ
หอดหนีหอดใส่ เฮ้ย อันเอียงก็
เข็มมาลาดเข็มมาลาด
เขมราชครับผมหอดเขมราชแล้วนะครับผม
อีกสิบห้าโลก็ฮอดวัดแล้ว
อีกสิบห้าลูกกับหอด อำเภอนาตาล
นี่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อำเภอนาตาลฮอดแล้ว
เนี่ยหอดแล้วเนี่ยเขาเขาเขตอำเภอนาตาลแล้ว
เข้าเขตนาตาลแล้ว
ไม่แน่ใจเนาะว่า เขมราฐกับอำเภอนาตาลนี่เพิ่งแยกออกจากกันบ่
บ่ครับก็อยู่คือเก่าล่ะแต่ว่าแยกแค่บ่ซื้อเพราะคันแยกเขาต้องได้ขุดเด้คันสิแยกของสัตว์มันต้องได้ขุดคลองขุดหยังไหมอันนี้เพิ่นเปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนชื่อครับบ่ได้แยกครับมันก็เป็นดินมันก็ติดกันนี่เอาล่ะครับมันบ่ได้แยกเลย ครับแต่ว่าเพียงแค่เพิ่นว่าอำเภอใหม่ซื่อ
พี่บอกเล่าครับพี่น้อง นี่ละ เมื่อยผมนั่งรถมานี่บ่ได้ขับรถแต่ว่าเมื่อยเมื่อยฟังแล้วเล่นมุกนี่แหละ ผมก็ต้องหัวเราะนำเราเด้เอ้าฮอดแล้วแม่นบ่อ้าย
ฮะ ยัง
เอ้า
เพราะไฟมันร้อนแต่ยังจะยอม
เออนั่นล่ะมองมองมันจะถือลิขสิทธิ์
ลองเล่นกับไฟวัดโพธิ์สามยอดนี่
วัดโพสามยอดคือวัดอะไรครับ
ก็คือวัดที่มันมีกกโพสามสามยอด
วัดโพสามยอดคือโพสามสามยอดเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวมันสิลิขสิทธิ์
เนี่ย ก็สีนี่ยัง
ลิขสิทธิ์เพลงกันเนาะ
เออเพราะยังพี่น้องผมปิดเพลงแล้วครับเดี๋ยวมันติดซิกเลต
ไอ้นี่ฮอดครับ ลิขสิทธิ์
เจ๊ลิขสิทธิ์ครับ
แม่น เอาครับพี่น้องครับผมเดี๋ยว อ่าฮอดงานเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศหน้างานให้พี่น้อง เบิ่งรับชมเด้อครับอีกประมาณ นี่ละ จักนาที อีกประมาณสิบ สิบกว่านาทีครับผมกับฮอดนะครับผมเดี๋ยวผมตัดภาพไปเลยกันเลยกันครับ ถึงแล้วถึงแล้ววัดบ้านปากแซงครับผม มาแล้วครับพี่น้องตอนนี้จักโมงไง กี่โมงแล้วจะห้าโมงแล้ว
นี่มันเวลาเขาไม่ให้ห้อง
สี่โมงกว่าๆนะครับผมวัดบ้านปากแซงครับ
ร้านแสงจันทร์เบียร์สด
รายโอ้ ตั้งเขาหมู่บ้านครับพี่น้อง ตั้งเขาวัดไว้ตั้งเขาหมู่บ้าน วัดบ้านปากแซง
วิธีไปอยู่ฝั่งขวามือ นะ
ใช่
นี่ดิพอดี
โอ้นี่ หืมมันแม่นว่าที่นี่บ่ <laughs> พอ อาจจะว่าไปเนาะ เอางาน เดียวกันบัดนี้
แม่มันละมีร้านเบียร์
โอ้รับปากว่าตั้งแต่ปีครับงานยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง วัดดังเนาะครับก็ถือว่าดังระดับ อีสานไปแล้วเนาะ
โอ้ระดับมัน
ระดับประเทศ
เขามาแต่งเป็นเพลงแบบกราบพระเจ้าใหญ่องค์ที่
แม่นโอ้ยนั่นรถหัวหน้านั่น แม่นบ่
แม่นบ่ แม่นล่ะ
แม่นฮะ อืมเก้าสี่นี่แม่นโลด ครับ
โอ้ยมาหาสดก๋วยเตี๋ยวหอดทุกบาทเลยนะ
นี่ โอ้
แม่นบ่
แม่น
เก้าซี่ยังไง
แม่นแม่น โอ้ยร้านค้าร้านขายครับ หลากหลาย เนี่ย นะขายเสื้อผงเสื้อผ้าก็มีครับผม
มีรถนำเข้ามา
เสื้อผ้าก็มีปกติมันก็จะขายอยู่แล้วเนาะเพราะมันเป็นหม่องท่องเที่ยว
โอ้ยหิวข้าว
มันจะมีงาน
อู้ไก่ทอด
ไก่ ร้านไก่ทอด พู้นน่ะ
เพิ่นเขียนผิดเดะน่ะ
หิวข้าวบ่อ้าย
โอ้ยตั้งแต่เช้ามานี่ทันได้กินข้าวแลงอยู่นะ
หือ อิหยังเกาะ
แต่เช้ามานี่ทันได้กินข้าวแลงอยู่
โอ้ เว้าเป็นตาสงสารเนาะอ้ายเนาะ
นี่เด้ผู้สาว นั่นเด้ถ่ายเอาซะแหม
อืม นี่เนาะ คนเรา นี่ครับร้านค้าร้านขาย สี่โลร้อยมีฮอดหอมกระเทียมขาย พู้นแหล้ว
บ่เขา
หือ
มันน่าเคยมาบ่นี่วิธีมันอยู่ฝั่งขวามือแม่นบ่
บ่รู้คือกัน นี่เดะเลาเบรกอยู่นั่นบ่แม่นเลาสิถอยบ่ แม่นเลาสิถอยบ่
อ๋อนี่นี่ลงไป
แม่นบ่อ้ายลองเบิ่งเด้อ บ่แม่นนั่นมันเข้าบ่ได้
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายไปนี่
มันจะฝากรถติหนิ โอ้ ของขายหลายแรงครับพี่น้อง
แม่น
น่าจะขายแบบปกติอยู่แล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าเป็นหม้องท่องเที่ยวอะครับ
แม่นเสียผ้าหน้าแพ
แฮ่ง แฮ่งแต่เป็น แฮ่งแต่เป็นงานนมัสการนะครับ แฮ่งแต่เป็นงานเพิ่นก็น่าจะมาลงเพิ่มแหน่ผมคิดว่า น่าจะเป็นแบบนั้น ก็บ่ บ่เคยมาจักเทื่อ แต่กี้อ้ายมาร้านค้าเป็นจั่งซี้บ่ครับ
เป็นจั่งซี้ล่ะครับ
ก็หลายหลายแบบนี้
เลี้ยวขวา
แม่นบ่ ขัวบ่ เออ ขัวแท้ อันนี้ขัวจริงจริง ไป
เขาเจ้าขายของเต็มเลย
หือ
ก็สิมีหนังหนังพร้อมมีหนังหลายหลายจอบ
หนังหยังครับ
หนังเอกหนังอามีเบิดครับหนังไก่ทอดก็มีนะครับ
อืม เอ้า ฮอดหม้องหัวแล้วบ่ นี่ครับผม เรียบร้อย มาถึงเรียบร้อย เอ้า
สู้เบียน
ชมฟรีบ่
ชมฟรีครับ
อ้าว ชมฟรี แต่ว่าอ้อมสังกะสีไว้ซื่อ
เอาเออวะตัวดินี่คนตัว
พอจั่งใด
เขาน่าจะไปจอดหั่นเขาจอดไสล่ะ
ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว แม่ยานลุงก็ฮอดแล้วตัวนี้ อันนั้นรถไฟอุดรธานี แม่ยานลุงก็ฮอดแล้ว หัวหน้าก็ฮอดแล้ว มาฮอด ของหัวหน้าตัวนี้ ห้าโมงครับ พี่น้องครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมความพร้อมครับผม ขออนุญาตไปเตรียมความพร้อมนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นระยะระยะนะครับ
เป็นไส้กรอก
ฮะ
ไส้ไทยเป็นไส้กรอก
อิหยัง
ระยะระยะ
ไส้กรอกมันเป็นระยะบ่
แม่นครับเป็นขอเป็นขออย่างเงี้ย
โอ๊ย อ่า ช่วงนี้เราก็เตรียมตัวนะครับพี่น้องครับผม ตัวกางเต็นท์กางหยังนะครับผม มาฮอดหน้างานแล้วนะครับ ลมพัดบักอย่างแรงพี่น้อง เวทีโยกนะครับ ลมพัดแรงหลายจนเวทีโยกครับ มันบ่เสมอกันนำว่าซั้น กำลังพากันดึงดึงมาว่าคันนี้ว่าคันนี้เต้นก้อยกับร้อยครับลมมันแห้ง
เจ็ดร้อย
เต้นกระโดด
เจ็ดร้อยเป็นลูกโป่งเนาะ
<laughs> มื้อนี้ก็เลยยัดยัดเขาแก่เลยบัดนี้ ยัดเขาแก่เลยที่นี่โอ้ยพี่น้อง ลมแห้งหลายกันพอดี ไปไหนเนาะครับอันเต้นเฮาไปตลอดบ่เนาะครับ
โอ้ยของเรามันแข็งแรงมันดุนย่างหนาตาสั่งไว้แล้ว
แม่นบ่
เบื้องจากคนเลือกอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ดูครับนี่ของเรามีอันนี้เป็นสปริงกันลมนะครับเวลามันจะยืดหยุ่นนะครับเนี่ย
โอ้ยืดได้พร้อม
ต่างกันครับต่างกันนี่ดูเหล็กนี่ครับ
อันนี้คือเลือกวัสดุและก็ดูทิศทางลมทิศทางลมเราดูอยากยังไงครับ
โอ้ ย ใช่ครับเราก็เอานิ้วแตะดูแล้วว่ามันเย็นตรงไหนก็แสดงว่าลมมันมาฝั่งนั้นเราก็ต้องแบบอย่าให้แบบลมมันเข้าเดี๋ยวมันจะอุ้มเต้นเราขึ้นนะ
โอ
ครั้บ
แน่นอนเลย
แน่นอน ไม่จริงอะไรเห็นไหมนะครับ
ไม่ดี
วิวอยู่เมื่อกี้ยังจะมาเถียงอีกนะครับ
ได้ฉายาได้ได้ฉายาใหม่เด้อนางเอกเต้นร้อย คือ
นางเอกสาวเต้นลอยก้อยอรวรรณ
หนาแล้วลาเหมือนแม่
โอ้โห มันจะหักมันนี่ไอ้ นางเอกสาวเต้นลอยก้อยอรวรรณครับ
นาง นางเอกสาวเต้นลอยก็ยอรมัน ฉายาใหม่ครับนางเอก อ้าวโอเคครับพี่น้องครับผมเดี๋ยว
ไป
จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
ไปไป
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อครับผมเดี๋ยว จะอัด YouTube ก็ครับครับช่วงนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆฝากกันแอดเฟซใหม่ผมน้ำเด้อบิลลี่ออร์แกนิคครับผมเฟซเกอเฟซ
ครับ ครับ กันหาพวกกล้องละกล้อง
เฟซเก่า เฟซเก่าถึกแฮก
ละคู่ก็ได้ครับ
กล้องผู้สาวหน่อย
ผู้สาวหน่อยครับกล้อง
กล้องกฤษดาครับพิมพ์ให้มันเบิดส่วนโหลด มันอยู่ในแถวนั้นน่ะครับผมขออนุญาตไปเสียบปลั๊กไฟก่อนบัดนี้ ต่อไฟเขาเต้นก่อนครับพี่น้องครับผม ฝาก
กล้องนี่ใส่หรอ
กดแชร์คลิปนี้น้ำเนเด้อครับผมขอบคุณครับ
เสียบให้ไฟมาเลยเด้อ
นางเอกเต้นลอย ก้อยอรวรรณ